อี พี ที่สอง ต่อ ในตาที่สองน้องเขาบอกว่า พี่ปี้ขอเล่นอาเรนดวลอาเรนหน่อย ผมก็เลย โอเค ได้ได้ได้ และแน่นอนผมอยู่ฝั่งแดงเหมือนเดิม ส่วนเขาก็อยู่ฝั่งน้ำเงินนะนะ ดูเหมือนเน็ตน่าจะช้า ผมนี่ไปป่าตั้งไกลแล้วเนี่ย เขาก็เพิ่งเดินปกติของเขา ผมจะรีบมาเก็บรองเท้าก่อน จะได้เดินไวๆนะ แล้วก็เตรียมฟาร์ม แล้วก็ดูเหมือนจะเกิดการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะ มันเขาบอกว่าขอฟาร์มก่อนจนกว่าจะถึงเลเวลเต็มได้ไหมครับ ก็โอเค ผมก็เลยปล่อยให้เขาฟาร์มไป ผมก็จะฟาร์มด้วยเหมือนกัน ฟาร์มจนกว่าจะของเต็ม ดูซิว่าใครจะแรงกว่ากัน ระหว่างอาเรนฝ่ายนู้นกับอาเรนฝ่ายนี้ ก็ผมเร่งเวลาด้วยจะได้ไปไวๆ แต่ว่าผมจะตัดแล้วก็ไปยังฉากที่ของเต็มเลยดีกว่า ของผมยังไม่ทันได้เต็มเลย ขาดอีกชิ้นเดียวเอง เขาก็บอกดวลเลยดวลเลย งั้นพวกผมก็เลยเตรียมการเปิดฉากที่ต้องเรียกว่าดุเดือด ไม่เรียกว่าดุเดือดหรอก แต่ก็เกือบเสี่ยงตายได้เลย
Done for! Here we go! First blood!
เกือบไปแล้ว อาเรนฝ่ายตรงข้ามมีการเปลี่ยนของเล็กน้อยอะนะ ก็นั่นแหละ ส่วนผมของใกล้จะเต็มละ คือของอย่างสุดท้ายคือดาบแดงอีกอันหนึ่ง แล้วก็เปิดฉากสู้กันอีกรอบ มาในรอบที่สองนะ แล้วผมก็ของเต็มพอดีเลย
Stick around!
Easy ถ้าใครจำของของผมได้ว่ามันจะมีดาบแดงแล้วก็ที่ตัดเลือด แล้วก็มีดาบใหญ่แล้วก็มีรองเท้า ซึ่งแน่นอนฝ่ายตรงข้ามกำลังจะก๊อปของผมนั่นเอง ก็นั่นแหละ อย่างว่าถ้ามีใครชวนตัวที่มันตัวเดียวกัน ยังไงฝ่ายตรงข้าม ถ้าเห็นอีกฝ่ายมันแรงกว่า มันก็ต้องก๊อปของของฝ่ายนั้นอยู่เป็นธรรมดานะ ส่วนผมในตอนนี้ได้ขายรองเท้าทิ้งไปแล้วก็ออกเกาะที่เวลาตีแล้วจะได้เลือดนะนะ ซึ่งไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามจะก๊อปไหมแต่ยังไงซะ คนก๊อปก็ต้องก๊อปตามแหละ <laughs> เขาเรียกว่าอวิชชาก๊อปปี้ชัดๆแม่แม่งเอาซะเหมือนเลย แต่ไม่เหมือนตรงที่ว่ามันวางจัดเรียงเกี่ยวกับไอเทมนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ปล่อยปล่อยให้ก๊อปไป เพราะผมมีของที่สามารถที่จะแก้มันได้อยู่ เหมือนกลัวตัวเองฆ่าเขาไม่ได้อะ ถึงได้เอาพลังของมังกรมาใช้
Stick around!
ในตอนที่ผมตายครั้งแรกนี่ผมรู้สึกว่าเดือดดาลมากเลย เนื่องจากว่าไอตอนช่วงนั้นนี่ไม่รู้ แล้วก็เพิ่งมารู้อีกทีว่าแบบไปแอบส่องไง มันจะมีไอตรงที่ให้กดข้างบน แล้วไปดูว่า ฝ่ายตรงข้ามมันออกของอะไร ปรากฏว่ามันออกของตามผม ผมก็เลยต้องเตรียมทำการแก้เซต ของ นิดหน่อย ก็แค่เปลี่ยนนิดหน่อย เพื่อที่จะแก้ทางของตัวเอง นะ แล้วก็กลับไปล้างแค้น หมั่นไส้เด็ก เด็กเมื่อวันซืน
Here, stick around! Pierce! You're done for! Stick around!
กระ กระต่ายบินผ่านหน้าบ้าน ใช่เหรอ ดูเหมือนเด็กคนนี้ยังคงมั่นใจกับของชิ้นนี้อยู่นะ ยังคงเปลี่ยน ส่วนผมยังใช้เกี่ยวกับไอเทมที่สามารถ ลดโล่ได้อยู่ นะ และนี่จะเป็นการตีดาร์ก เพื่อที่เอ่อ บังอาจมาใช้กับผมนะ
Stick around!
กะ กระต่ายบินผ่านหน้าบ้าน เอาอย่างเงี้ย เด็กคนนี้ได้ก๊อปของของผมอีกแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนจะออกก่อเกิดด้วย แต่ นั่นแหละ โอ้ ออกดับแดงสามอันเลยเหรอ เอาเรื่อง และเมื่อมีคนก๊อปของของผม ผมก็ต้องทำการออกของแก้ทาง ซึ่งผมออกเป็นทางเจาะเกาะนะ เพราะเขายังมีเกาะอยู่
Stick around! You're done for!
วายวายกระ กระเทย เอ้าไม่ใช่ ไม่ใช่กระต่ายบินแล้วแหละ เหมือนกะจะให้ตายให้ได้เลย ออกดาบแดงต้องสี่อันเนี่ย น่ากลัว
Here we go! Here! You're done for! Here!
Ultimate.
กระ จอก โอเค
Onslaught.
ดูเหมือนเขากำลังกำลังจะเอาเอ่ม ของของ เก่าที่ผมใช้เมื่อตอนแรกกลับมานะ ก็ผมก็ตีมังกร ตามเคย ชนะโดยให้คลิปจบป้อม สองตาละ เขาก็น่าจะสำนึกแล้วมั้ง ก็นั่นแหละ แพ้ทั้งสองตานะ แล้วก็ผมได้แปดคิว ตายไปแค่สอง อยู่ตานี่ละตายไปแค่สอง แต่ตาที่แล้วนี่ไม่ตาย ก็ถือว่าโชคดีนะ อืม ก็สำหรับคนที่มาดูก็อย่าชวนผมมาดวลนะ ผมไม่ต้องการใครดวล และห้ามดูฟรี ต้องกดไลค์ด้วย กดติดตามด้วย โอเค คงเข้าใจกันนะ ก็มีแค่นี้แหละ คลิป สอง part พอจบ บาย